มาตรฐานทางจริยธรรมเนี่ยนะครับมีอยู่กำหนดอยู่ใน รัฐธรรมนูญอยู่แล้ว
ครับ
ว่าในการที่จะแต่งตั้งก็ดีนะครับเลื่อนขั้นก็ดีโยกย้ายผู้คนก็ดี ใน การที่เขาจะเข้าไปทำดำรงตำแหน่งที่ต้องใช้อำนาจรัฐเนี่ยนะครับไม่ใช่เฉพาะนักการเมืองนะครับแต่หมายถึงข้าราชการทั้งหมดด้วยเพราะใช้อำนาจรัฐทั้งนั้นเนี่ยนะครับ
ครับ อืม ครับ
ก็ต้องพิจารณาถึงเรื่องพฤติกรรมทางจริยธรรม
พาดหัวหนังสือพิมพ์หลายฉบับบอกว่าจตุพรพรหมพันธุ์นั้นพร้อมที่จะนั่งตำแหน่งรัฐมนตรี โดยคาดหมายว่าตำแหน่งรัฐมนตรีที่จตุพรพรหมพันธุ์จะได้นั่งนั้นก็คือตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ถือว่าตำแหน่งใหญ่ครับสำหรับ คนที่เป็นสสเพียง ไม่กี่สมัย แล้วก็ก้าวเข้ามามีบทบาทสำคัญ แล้วก็อาจจะมีโอกาสได้นั่งตำแหน่งเสนาบดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการที่จะเลือกเอาจตุพรพรหมพันธุ์ให้นั่งรัฐมนตรีนั้น มีประเด็นที่จะต้องขบคิดอยู่เรื่องหนึ่งก็คือ เมื่อวันที่หกมีนาคมที่ผ่านมาคณะผู้ตรวจการแผ่นดินได้มีคำวินิจฉัยตั้งข้อสังเกตจากข้อร้องเรียนกรณีที่อาจจะเทียบเคียงกับ จตุพรพรหมพันธุ์ได้นั่นก็คือ ร้องเรียนการแต่งตั้งนลินีทวีสินเป็นรัฐมนตรี ประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ร้องเรียนการแต่งตั้งณัฐวุฒิใสยเกื้อเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตร ทำไมถึงมีการร้องเรียนร้องเรียนเพราะนลินีทวีสินนั้นโดนแบ็คลิสต์จากสหรัฐอเมริกาขณะที่ณัฐวุฒิใสยเกื้อโดนฟ้องร้องมีคดีความอยู่ในศาล ผู้ตรวจการแผ่นดินนั้นตั้งข้อสังเกตไปที่นายกรัฐมนตรีและ เลขาธิการคณะรัฐมนตรีว่า เรื่องการแต่งตั้งบุคคลเข้าสู่อำนาจทางการเมืองนั้น ในรัฐธรรมนูญมีการระบุถึง หมวดจริยธรรมและคุณธรรมนักการเมือง นอกจากนั้นพระราชบัญญัติบริหารราชการแผ่นดินก็มีบทบัญญัติที่ว่าด้วยเรื่องของการเลือกบุคคลเข้ามาใช้อำนาจรัฐหรือมาดำรงตำแหน่งทางการเมือง ผู้ตรวจการแผ่นดินนั้นได้ตั้งข้อสังเกตว่ากรณีณลินีทวีสินและกรณีของณัฐวุฒิใสยเกื้อนั้น แม้ว่าสองคนนี้ไม่มีความผิด แต่ตัวนายกรัฐมนตรีและเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนั้นจะต้องตระหนักถึงรัฐธรรมนูญและระเบียบบริหารราชการแผ่นดินว่าด้วยเรื่องของคุณธรรมและจริยธรรม ซึ่งประเด็นนี้มีผู้สื่อข่าวเคยถามกับผู้ตรวจการแผ่นดินว่า แล้วมันจะนำไปใช้กับบรรทัดฐานของผู้อื่นอีกไหมที่มีคดีความลักษณะเดียวกับณัฐวุฒิใสยเกื้อ ความหมายก็คือถามไปว่าถ้าเผื่อว่านายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์จะแต่งตั้ง จตุพรพรหมพันธุ์มาเป็นรัฐมนตรีเนี่ยจะทำได้หรือไม่คณะผู้ตรวจการแผ่นดินนั้นได้ระบุชัดเจนครับว่าเมื่อมีการตั้งข้อสังเกตในลักษณะนี้เอาไว้แล้วว่าการเลือกบุคคลเข้าดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีนั้นควรที่จะเลือกบุคคลที่ไม่มีปัญหาในเรื่องของคดีความติดตัว เรื่องนี้ถ้าเผื่อว่ารัฐบาลยังคิดว่าจะแต่งตั้งจตุพรพรหมพันธุ์เป็นรัฐมนตรีจะต้องทำอย่างไรผู้ตรวจการแผ่นดินจะต้องทำอย่างไร ผู้ตรวจการแผ่นดินมีหน้าที่ที่จะต้องตั้งข้อสังเกตไปที่รัฐบาลอีกหรือไม่เพราะว่าได้เคยตั้งข้อสังเกตไปแล้วกรณีของนลินีและของณัฐวุฒิ ถ้าเป็นเช่นนี้แล้วผู้ตรวจการแผ่นดินก็มีหน้าที่รายงานไปที่รัฐสภาว่าคณะรัฐบาลหรือนายกรัฐมนตรีนั้นได้กระทำการที่เป็นการละเมิดรัฐธรรมนูญและระเบียบบริหารราชการแผ่นดินอีกด้านหนึ่งผู้ตรวจการแผ่นดินก็สามารถที่จะร้องไปที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเพื่อดำเนินการสอบสวนนายกรัฐมนตรีกรณีที่ทำผิดกฎหมาย ดังนั้นหนทางที่จะเข้ามาสู่รัฐมนตรีของจตุพรพรหมพันธุ์ไม่ง่ายอย่างที่คิดครับ